ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่ได้ไปถ่ายไสพี่น้องครับมื้อนี้มาขออนุญาต ให้ความรู้นะครับ สำหรับ FC ที่เพิ่นโทรมาหานะครับเพิ่น อยู่ต่างประเทศนะครับเพิ่นอยากเลี้ยงงัวเพิ่นอยากซื้องัวให้ผู้เฒ่าเลี้ยงอยู่บ้านนะครับ เพิ่นก็เลยโทรมาปรึกษานะครับ ก็เลยมื้อนี้สิขออนุญาตนะครับ ก็คือสิบอก สิว่าแน่นอนสิแนะนำแล้วก็ ให้คล้ายๆกับสิว่าแน่นอน ก็พ่อเป็นความรู้พี่น้องครับ ให้ มือใหม่นะครับได้รู้นำว่า ลักษณะการเลือกซื้องัวนะครับบ่ว่าสิซื้อนำผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องเบิ่งให้มันดีที่สุดแหล้วครับโอ้เหลี่ยมตาแดดฮ้อนเอาไปเบิ่งงัวพี่น้องไปเบิ่งงัวครับ เอา มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ลักษณะงัว ที่ดีนะครับ จะเป็นแม่บอกได้นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยพี่น้องครับ ต้องเป็นงัวโบดนะครับสำหรับผมเองนะครับ ต้องเป็นงัวโบดนะครับ จิ้มดำนะครับ คลิปหูดำนะครับ คลิปหูดำหลายๆคนอาจจะบ่จักนะครับนี่เบิ่ง เบิ่งหมูเบิ่ง เบิ่ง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  ใส่หมูเบิ่งเอาหูเบิ่งนะหมู นี่ครับเบิ่งหูอีหมูกันนี่ครับนี่ครับ นี่ครับปลายขอบของเขานะครับกำลังหัวกำลังห่วงเอ้ยห่วงกินหญ้าพี่น้องครับ ต้องดำนะครับขอแข้งขอขานะครับนี่ ต้องดำ นี่ครับ ตัวนี้เป็นงัวเขาเกตงัวงามเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าหนึ่งแข้งขาเขามีกำไรนะครับ นี่ครับ มีสี่ขาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เล็บนี่ต้องเป็นเล็บใหญ่แต่บ่บานนะพี่น้อง ต้องเป็นเล็บใหญ่เป็นเล็บงัวเล็บสักเล็บจิกดีนะครับ อันหมูบานๆเพอเวอร์เพเวนั่นบ่ได้กันนะครับ แล้วก็ต้นตัวลำคิงนะครับ ต้องเป็นงัวลำตัวยาวนะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผานะครับ แล้วก็ ให้ว่า บามันเนาะครับบามันมันเป็นงัวบ่สูงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลแล้วครับ พัฒนามาไกลแล้ว ตัวนี้สูงอยู่150บวกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นะครับมันบ่ยืนยกให้เบิ้งดอกพี่น้องตัวนี้มันค่าเลี่ยมหญ้ากินหญ้านี่ที่หนึ่งครับตัวนี้บ่ได้ให้อาหารคนบ่ได้ให้ห้ำ นะครับบ่ได้มีอาหารเลยพี่น้องบ่ได้ให้เลย บ่ได้ให้นะครับให้ตั้งแต่ไอ้ก้อนเกลือแร่ให้มันเลียนะครับ มื้อนั้นก็นี่นะให้กินแต่หญ้ากับเฟี้ยงนะครับสำนีพ่อ เลี้ยงสำนีพ่อนะครับ นี่ แข้งขาต้องดีนะครับหางต้องยาวเป็นพัวนะครับ เงาหางไง จังสี่นะครับ นี่คือลักษณะงัวแม่บอกนะครับ บอกง่ายๆเลยว่าคืองัวบามันเฮาเน้นเนื้อนะครับเน้นเนื้อเน้นเนื้อ สำหรับผมแล้วผมว่าถ้ามันเตี้ยอะไรมันก็ให้เนื้อหน่อยนะครับ ผมเน้นแบบตัวใหญ่ๆบึกๆนะครับ ตัวใหญ่ๆยาวๆนะครับ แม่บอกนี่ต้องของผมนี่ต้อง100บอกง่ายๆว่าบ่ต่ำกว่า140นะครับต้อง145บวกอยู่แล้ว นะครับ จังซี่ นะมาเบิ่งลักษณะหางมัน หัวหางงาม ขาหลังงามเหยียดตรงใหญ่นะครับ หยดหยดหยด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งหยด ยืนดียืนดีกันนะ ยืนดีเบิ่งเนี่ยของผมรักเบิ่งลักษณะเราครับเนี่ย สิเป็นงัวเฟรมใหญ่ๆจังซี่นะครับคือสูง150บวกนะครับ แล้วก็บ่เป็นบ่ว่าจะเป็นสีแดงจังซั่นครับสีแดง อันนี้เป็นงัวเท่า เป็นงัวเหลืองงัวเหลืองเท่านะครับ เนี่ยพี่น้องโบดนะครับว่ามันสอยได้พี่น้องหูบ่ได้สอยได้มันโบดนะครับนี่บ่ได้สอย นี่ นะครับ ตัวนี้ทองกับแลมโบนะครับ TK 579ของหมออิวนะครับ เนี่ย เบิ่งขาหลังเขาครับ <laughs> ตัวนี้นะครับหมออิวเคยมาไล่สดนะครับ เราย่องขาหลังนะครับ นี่นะครับเนี่ย เพื่อน ขาหลังเหยียดตรงนะครับ สูงใหญ่นะครับ เนี่ยขาหลังตรงเหยียดตรงแบบนี้นะครับ เนี่ยเรื่องลักษณะการยาง นะครับ อย่าให้มีขาถกขาถอนนะครับ มันเป็นตำหนินะครับ มันเป็นตำหนิขาถกขาถอนมันเป็นตำหนินะครับ แล้วก็ดูคางดูหยัง ดูคางนี่ต้องไปเบิ้งตัว อ้วนๆนั้นสันไม่เห็นนะครับต้องไปจับเบิ้งอ่ะหันอ้วนๆแบบตัวขาวนะต้องเบิ้งตัวนี้นะครับ เบิ้งตัวนี้ หนาบ่แดนนะครับหางบ่ดอกดูคางต้องบ่สุดบ่จมนะครับ เนี่ยดูคางเพิ่นพี่น้อง เนี่ยเราจงมาบายเบิ้งตัวนี้มันเคยได้ลูกมาตัวหนึงแล้วนะครับ เนี่ยดูคางบ่สุดนะครับบ่จม อันสุดมันสิสุดอยู่ซื่อนี่นะพี่น้องนี่อยู่รอบมันนี่ เอาเบิ่งกันเลยนี่รูปเบิ่ง เนี่ย นี่สุดอยู่ซื่อนี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ใส่ถุงเท้านะครับเนี่ยแล้วก็มีกำไลแขนกำไลขานะครับเนี่ยเห็นปะออกจากเล็บมาสิเป็นสีดำเราจะเป็นสีขาวเราก็จะเป็นสีดำอีกเทียนึงนะครับนั่นคือกำไลแขนเขาครับกำไลขาเขาเนี่ย จะมาดมไหมนี่ครับ ส่วนมากผมสิคัดลักษณะนี้นะครับ ผมสิบอกนะครับ ตัวนี้นะครับว่ามีคนเสียนะครับเพราะว่าเบื้องลักษณะสีมันขี้ลายนะครับ ตัวนี้เป็นแชมป์สารคามได้พี่น้องเด้อ ตัวนี้นะ นี่งัวตัวนี้นะครับเป็นแชมป์สารคามนี่แชมป์ประกวดนะครับ แชมป์ประกวดลักษณะงัว ลักษณะดีนะครับ เนี่ยคือตัวนี้นะครับนี่แหละชีไล่นะพี่น้องคนเบิ้งเลยว่าอุ้ยมันแมนบ่ <laughs> คือชีไล่แท้ งัวงามจริงๆแล้ว เขาเน้นพันธุกรรมนะครับผมว่าเลย เพราะว่าไปเบิ้งลูกเด้อบัดไปเบิ้งลูก เนี่ยจังสี่แหละครับเนี่ย แต่ว่าเบอร์ใหญ่นะครับเบอร์105 55บ่ตัวนี้55บวกนะครับ เบิ้งที่ละ นะครับ นี่ งัวแดง ต้องผัวหางใหญ่ ผัวหางใหญ่ๆยาวๆนะครับ ขาบ่ถกบ่ถอนดูคางบ่สุดบ่จมนะครับ นี่งัวสองตัวนี่พี่น้องนี่ตัวเหลืองกับตัวแดงนี่ มาเบิ้งลูกเขาบัดนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ้งลูกเขา มันส่งไปในสายเลือดในพันธุกรรมของเขานะครับ เนี่ยงัวลักษณะดีนะครับ ตัวนั้นตัวเหลืองนะครับเป็นแชมป์สารคามนะครับ ผมไม่เคยทายเสือเลยตัวนั้นเพราะมันสีลาย มันสีลายในสายตาคนนะครับแต่มาจับยืนเบิ่งดีๆแล้วครับ โอ้ คนที่บ่เสือพุ่นล่ะ พามาเบิ่งเด็กหน่อยอยู่นี้บัดนี้ นี่ลูกตัวเหลืองนะครับเนี่ย วัด นั่นดิ มุนี่ มุงว่าลูกขวากผมว่าทันว่าจะขายนะครับบ่ได้ขายนะครับ บ่เปิดราคานะครับ เบิ่งพี่น้องเนี่ย งัวสิเข่าขวบแล้วนะครับตัวนี้ครับขวบแล้วขวบแล้ว ขวบวันที่17มีนาคมหันวันเกิดเขา นะครับ140บวกนะครับนี่ เบิ่งเลยแต่ว่าท้ายบ่ได้ดีดอกพี่น้องมันยางน้ำกลนคน ท้ายเขาสิสูงนะครับแล้วก็เชฟขาใหญ่นะครับ ขาล่างเหยียดตรงนะครับเนี่ย หัวหางยาวนะครับ นี่คือลูกตัวเหลืองหันนะครับเนี่ย ลูกแชมป์สารคามนะครับนี่คือตัวนี้นะครับเนี่ย นี่แหละลูกแชมป์สารคาม แล้วก็ตัวนี้ลูกตัวแดงนะครับเนี่ย เบิ้งพี่น้องเบิ้งความหึกความขาเขา ครับเนี่ยขาใหญ่ๆเนี่ยครับเนี่ยเบิ้งขาเขาเบิ้งหนังอยู่ๆป่ะเนี่ย เนี่ย <laughs> <laughs> กระดูกใหญ่กว่าพี่น้องครับเบิ้งกระดูกงัวสองตัวนี้ใหญ่กว่า ขาบั้นท้ายมันเป็นได้พี่น้อง พูดนะ ตัวนี้5 เดือนนี่ตัวนี้ครับตัวน้อยแดงๆนี่ ตัวนี้เขาขวบแล้วแต่ว่าทันแท่งดังครับ ผมถอดเมาออกให้ผมในตัวมัน นี่ครับห้อยใส่เมาดำๆอยู่ข้างๆแก้มมัน ผมในตัวมันผมได้ถอดเมาออกพอมันหูอยู่นะครับคนไปใส่กันยางไปนั่ผมก็ปล่อยไว้นี่แหละ หมูได้หลายอยู่นี่ เป็น10เป็น20ตัวผมขายหมดเลยนะครับ <laughs> หมูนี่ พัฒนาสายพันธุ์นี่คือสายพัฒนานะครับนี่คืองัวสายพัฒนา ที่มาพัฒนาเอาเองอยู่คอกเจ้าของนะครับเบื้องหนังเขาครับ โอ้ยอ้วนเนี่ยมันอยู่ไกลเลยเว้ย อ้วนถอย ค่อยท้ายน้อง นี่ครับเนี่ย เบื้องสายพันธุ์เขาพูนเบื้องหนังเขาครับเบื้องหนังเขา เบื้องเลยพูน <laughs> ตัวนี้ว่าเป็นลูกซีไว้นะครับ <laughs> บอกเลยว่าเป็นลูกซีไว้นะครับตัวนี้ว่าเป็นลูกซีไว้นะครับบ่มีลูกซีไว้สักตัวนะครับอยู่นี่นะครับ บ่มีลูกซีไว้นะครับแต่ว่าเนื้อหนังห่วย พูดล่ะเบิ่งติล่ะ <laughs> เพราะว่าผมว่า ผมมักงัวกระดูกใหญ่นะครับฮึกๆนะครับ ผมก็เลย หาเอาพอที่มันดูกใหญ่ๆนะครับ มาใส่นี่ครับ ออกมาเขาก็จะเป็นสีอะไรพี่น้องครับเนี่ย น้ำไตอุญวทั้งนั้นครับ นี่ หางยาวๆขาเหยียดตรงนะครับขาหลัง ขาใหญ่ๆเหยียดตรงนะครับนี่ โอ้ยหนังตัวนี้พี่น้องมึงรู้ ไม่อยากผากไม่อยากผากเบิ่งเอาหางครับ เอาหางงัว5 เดือนไม่ แต่เบิ่งดู เบิ่งเอาหางงัว5 เดือนพี่น้องครับ <laughs> ไปหากินยาไป น้อย ยกดูยกดู ยกดู ยก ยกดีดู ยืนสวยดู ขามึง ขาไป ยืนสวยยืนสวย ยืนสวย เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งขาเขาครับแยกวะ <laughs> เนี่ยครับเครื่องบดเขากำลังขึ้นครับเนี่ยเห็นปะ ขอขาเขาเครื่องบดกำลังขึ้น นี่ครับขอแข้งขอขาเขาเบื้องป่องขายังไงกำลังขึ้นนะครับ เครื่องบดเขากำลังขึ้นคลิปหูนะครับดำนี่ ครบนะครับ ครบครบครบตัวนี้ก็ครบนะครับ ตัวนี้ครบเพื่อน หางใหญ่ๆนี่คือกัน เบิ้งพี่น้อง หางดีนะครับหางดี เนี่ยพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหน้าที่อยู่เกาหลีนะครับ เบิ้งนี่แหละเป็นหน้า ดูคางบ่สุดบ่จมนะครับหนาบ่แดนหางบ่ดอกขาบ่ถกบ่ถอนนะครับตำหนิงัวนะครับ มันบ่ได้ท่ายดีหรอกครับหมู่นี่มันยางน้ำ <laughs> งัวเคยอยู่น้ำข้นเลยนะครับ ยืนหน่อยยืนนะครับนี่แหละ ดูคางเขาเบิ้งดีๆนะครับ การซื้องัว อันดับแรก บ่ว่าแต่สีใดพี่น้องครับบ่ต้องไปซีเรียสนะครับมาพัฒนาเอาขอให้เขาโบดนะครับ ก็คือเขาใส่พอดีๆเอานะครับ แต่สำหรับผู้ผลทุนหลายผลหาซื้องัวแดงนะพี่น้อง หาซื้องัวแดงนะครับ นี่ เพิ่นหาเอาของสีละไปเป็นแม่บอกนี่เนี่ย หาเอาของสีละ <laughs> อยู่นำสนามผมเห็นเขาเปิดนะครับบ้านหันนะเขาเปิดกัน120,000 130,000เนี่ย <laughs> ผมบอกแล้วผมไม่มีกำลังซื้อหรอก <laughs> ผมพัฒนาเอานะครับสิ บ่แพ้นะครับบ่แพ้ผมบอกเลยว่าบ่แพ้ แต่จีพี่น้องสิเห็นนะครับ ผมถ่ายอยู่เลยมีเต็มทั้งลูก579ทั้ง ลูกที่เค579ทั้งลูกร่วมสายพันธุ์เลยอยู่ทุกพอนะครับอยู่นี่นะครับที่เป็นของเมืองไทยนะครับ อยู่นี่แต่ว่าของผมไม่มีพอนอกนะครับอยู่นี่หมด ผมเก็บมาสะสมไว้แล้วผมก็เทขายออกตอนงัวขึ้นนี่ผมเทขายออกไปเลยครับ ก็คือ ว่าง่ายๆนะครับ ซื้อมากะขายไปพ่อได้มีกำไร เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวพี่น้องครับผมก็เลยขายออกไปเลย นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีแต่แม่ท้องนะครับผมเก็บไว้ ถ้าพัฒนาเอาลูกจังมูนี่แหละมูนี่ก็ เขา ผสมอยู่กับผมแล้วก็ท้องอยู่กับผมแล้วก็เกิดอยู่กับผมนะครับงัวมัน สองตัวนี่ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งปุ่น เบิ้งงัวหาเดือนครับซ้ำนี่แหละ งัวหาเดือน ผมเริ่มจากจับแยกนมแล้วนะครับผมจะคัดให้มันกินหัวอาหารแล้วนี่ ครับ แต่ตัวนั้นแยกแล้วครับแยกแล้ว พอแม่ สองตัวนี่แม่เขาสองตัวนี่ ท้องที่เค579ทั้งสองตัวนะพี่น้อง ท้องนะครับท้องแล้วนะครับ งัวผมอยู่นี่ขึ้นไว้นะพี่น้อง คลอดลูกออกมานี่บ่เกิน2 เดือนนะครับผสมได้ผสมเลย นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ตามครับแต่ว่าขอให้งัวสมบูรณ์ขอให้งัวได้ย่างนะครับ เขาสิระบบสืบพันธุ์เขาสิดีนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ได้3 เดือนหรือที่นี่ไหมเหรอ พอลูกมันหาเดือนกว่า6 เดือนเนาะ หาเดือนกว่าตัวนี้ได้3สิเขา4 เดือนแล้วครับเนี่ย ท้อง579นะครับ ตัวนวลๆนี่พร้อมใกล้สิได้กินน่องแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ ใกล้สิได้กินน่องแล้ว ตัวนี้7 เดือนแล้วครับเนี่ย7 เดือนแล้วเนาะ 7 เดือนแล้ว เนี่ยพี่น้องบ่มีผู้ใดเสียได้มาคันผมบ่เอาใบประกาศให้เบิ่งว่าเพิ่นบ่เสียได้ว่า งวดตัวนี้เป็นแชมป์ประกวดสารคามนะครับ เนี่ย <laughs> โอ้ยยอมรับผู้เพิ่นเอาไปประกวดนะครับงวดตัวนี้ผมซื้อมาเด้ ซื้อมาแต่เป็นสาวผมเด้เนี่ย ซื้อมาแต่หูจักว่าแจประกวดได้แชมป์ผมซื้อมาเลย นะครับ นี่ขอซื้อขอแบ่งเอาจากไอ้ นะครับ จากพี่ชาย คนหูจักกันครับ คนหักคนหอมกัน นี่ครับ เพิ่นพาไปประกวด เพิ่นเอาไปประกวด ได้แชมป์มาเรียบร้อยแล้วเพิ่นเอาอักไว้เฮียน ผมไปเห็นผมก็เลยเมียนเอานะครับ เอามาครับดวงดีครับมาผสมอยู่นี่ครับผสมอยู่นี่ได้ลูกตัวแม่ให้ผมพร้อมนะครับถือว่า ดวงดีนะครับ ดวงดีเติบอยู่นะครับ ตัวนี้ขายลูกกันไปแล้วนะครับ ขายลูกกันไปหมูใหญ่หมูอายมันขายลูกกันไปแล้ว นะครับ เนี่ยไม่ต้องคิดยากพี่น้อง เลี้ยงแม่บอกไว้แต่ขายแต่ลูกกับพ่อปีหนึ่งนะสมมติว่าอย่างผมเนี่ยมี10แม่เนี่ย มี10แม่เนี่ยของผมเนี่ยบอกตรงๆเลย นะครับ มีบ่ต่ำกว่า10แม่ที่ผมเก็บไว้ถ้าขายลูกนะครับ แต่ว่า2ตัวนี่ผมบ่ทันขายลูกมันนะครับ หมูที่อยู่งานหน้าผมครับหมูอยู่งานหน้าผมนะ ครับ ผม ออกมา10ตัวเนี่ย ผมขายไปช่วงงัวว่าทันขึ้นนะผมขายไป เดือนซ้ำเดือนละหมื่นนะ7 เดือน8 เดือนผมมาขาย70,000 80,000ไปเลย นะครับ ผมขายออกไปนะ พี่น้องคิดเบิ่งเอาว่าถ้าสมมติว่าเฮา มีงัวแม่บอกเฮาป้อนออกขึ้นมาให้เขาผสมแล้วก็ให้เขาคลอดออกลูกออกมาแล้วเฮาขายนี่ หมุนเวียนกันจังซี่ครับ ปีหนึ่งพี่น้องคิดเบิ่งเอาว่าสิ มีรายได้จักบาทให้พี่น้องคิดเบิ่งเอานะครับ โดยที่ว่าบ่ต้องไปซื้อมาขายไปนะครับ แบบเลี้ยงเป็นแม่บอกเลย ก็คืองัวสมมติว่ามีทุนผู้ใดที่มีทุนจังน้อยนะครับเนาะ ซื้อเอางัวโค้มไปเอาแม่ลูกไปก็ เอาไปพัฒนาเอานะครับ พัฒนาเอาถ้าขายลูกเขาฟาร์มมันใหญ่หมู่เพิ่นถาเอาไปตีเอฟนั่นแน่นอนอยู่แล้วครับว่าแต่ท่าน เก็บใบกับหลอดไว้ถาเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นได้หูสายหูเสื้อเขา หูพ่อหูแม่เขานะครับนี่ ก็คือเอาไปจด เอฟได้เลยนะครับ พัฒนาเป็นเลือดลอยต่อไปนะครับ แต่ว่าก็อีกโดนปีอยู่ นะครับ แต่ว่าของผมนี่อยากพัฒนาอยู่ แต่ว่าหัง เอาจังสี่ไปก่อนนะครับ เอาให้ว่าจังไรเนาะ เป็นงัว ต้นน้ำซะ ต้นน้ำแล้วก็พัฒนาให้เลือดมันสูงๆแล้ว เป็นคล้ายๆกับว่า เจ้าสิไปจดเอฟได้จะเอาไปอ่ะ แต่ของข่อยน่ะ ให้ว่า เลือดสูงอ่ะบอกซื่อๆซะไป เกิน50ไปแล้วน่ะ เกิน50ไปแล้ว เลือด งัวข่อยออกจากข้อข่อยน่ะบอกจังซี่เลยนะครับ เจ้าสิไปพัฒนาตัวนั่นบ่เสียหายคือจังงัวน้อยที่ผมถ่ายมาหั่นล่ะครับมัน แต่กี้นั่นผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน่ะเวลาผมบ่ได้ไปไสผมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่สนามไฟผมเนี่ย เป็น10 20ตัวนะครับผม เอาเขามาทุกตัวนะครับเพราะว่าจะเป็นลูกพ่อได้ผมที่มีอยู่นี่ผมเอาเขามาเลย ผมซื้อเขามาแล้วผมว่าช่วงมันขึ้นนะครับเทขายไปเลย นะครับเราก็มีทุนไปซื้อแม่บอกง่ายๆมาจังตัวขาวๆนะครับ แล้วก็ตัวดำๆ ตัวสีหมึกตาลเอาเขาคอกแล้วครับ ให้กินเฟี้ยงแล้วมันขี่จากแล้ว ก็เลยเอาให้กินเฟี้ยงนะเพราะมันฝนตกมาพี่น้องครับมันกินหญ้าอ่อน นี่ครับ ผูกอยู่ขังเทิงสาอันตรายได้อพี่น้องเด้อบอกก่อน <laughs> ผูกอยู่เทิงสานี่อันตรายเพราะว่ามันเป็นน้ำระวังงัวของขานะครับตกสานะครับแต่ว่าของผมผูกบ่ถึงนะครับผูกสั้นๆซ้ำนี่เนี่ย เสานี่มาผูกมานี่พ่อนะครับ ตัวนี้กับเสานี่ผูกมานี่พ่อแย่มาถึงขางสานะครับ ง่ายๆอย่างแบบสบายถึงมันหกก็ให้งัวกินเท่าก้อนจังตัดหญ้าดอกแหล่ทิ่มครับพวกนี้ นี่ครับ เอา อาจจะได้ความรู้แน่แฝงกับ การค้าการขายการหมุนเวียนแล้วก็ สิบางได้เนาะขอคิดนะครับบางเทื่อผู้ที่มีทุนเพิ่นก็มาซื้องัวน้อยเฮานะครับ คือคนเฮามันความพร้อมบ่เท่ากันพี่น้องครับบางคนนะครับเพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็เนี่ยจังเฮาพัฒนาไปนี่ งัวน้อยตัวนั้นผมบ่ขายแล้วครับ100,000ผมบ่ขายผมบอกเลย มีคนมาให้แล้วนะครับผมบอกเลยผมบ่ขาย มีคนมาให้แล้วนะครับตัวน้อยละตัวน้อยนะ5-6 เดือนนั่นละ เพิ่นมาให้12นะครับเพิ่นมาให้12แต่ว่าผมบ่ขายผมบอกว่าผม บ่ทันอยากแยกลูกมันแยกแม่มันนะครับ ก็คือผมอยากมันหลังนมนะครับบอกง่ายๆเลย7 เดือน 7-8 เดือนมานี่มาเอาจังคอยมาเอา นะครับถ้าให้แม่เขา อ้วนๆเท่ากัน จังมาเบิ่งเอา นะครับ นี่ครับเลี้ยงหญ้าซื้อกระอ้วนพี่น้องว่ามันกินหญ้าดีมันอยู่นี่ ตัวใดหญ้าบ่ดีได้ขึ้นรถก้อนหมูเลยตัวใดกินหญ้าบ่ดีได้ขึ้นรถก้อนหมูนะครับ ตัวใดกินหญ้าดีเลี้ยงง่ายหูเชื่องจับได้บายได้ ได้อยู่ยาวอยู่นี่ครับ คุณครับอยู่ข้างล่างกันหน้าบ่เห็นบ่ นะครับโอ้พี่น้องคุณ นั่นก็ท้องนะครับล่อคอดนะครับ ตัวนั้น ตัวนั้นก็ล่อคอดนะครับ อยู่พุ่นนะครับ พุ่นงัวน้อย ตัวผู้ตัวแม่ครับ นั่นแม่หนึ่งบางเรื่อง นะครับ บุละ ปูน หลายตัวนะครับก็คือเก็บแม่บอกไว้ ถ้าขายลูกนะครับ นี่คือ เกษตรกรรากหญ้านะครับ เลี้ยงทอกันพี่น้องครับให้คิดเอาเองนะครับ ผมก็บอกได้ ผม บอกง่ายว่าจังอยู่เลาะบ้านผมกับ บ่หูจักความสิเว้านะมันต้องเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนะครับอย่างผมนี่ผมเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเลยเพิ่นว่าโอ้ ไปซื้ออิหยังอันแคมสารคามตัวทอหมานี่พะนะ ซื้อมา 7-8 หมื่นสมัยตะกี้ครับ สมัยแต่งัวบ่ทันขึ้นนะครับตัวทอม้านี่ซื้อมา 7-8 หมื่นเพิ่นว่าโอ้คนลังมาเบิ่งหมดบ้านคนว่าผมเป็นบ้าได้กี้เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> แล้วนี่นะโอ้อ้าวน้ำนะครับบ่ทันผมแล้วล่ะทุกมื้อนี้บ่ทันผมแล้วครับ สิมาหัวตามาหาแม่บอกแม่เบิกอยู่บ่ทันผมแล้วนะครับผมไปไกลแล้วนะครับ ผมได้ขายฮอดลูกฮอดหยังมันไปแล้วไง โอ้ยเจะสิมาอันนี้หาให้แน่หาให้แน่เพิ่นว่าเอาแต่จี้คือว่าวายหาให้คือมันหัวหล่อผมว่าแต่จี้ มาหัวหล่อนะครับหัวหล่อว่าผม ว่ามันเป็นบ้าบ่ไปหาซื้องัว ยังสั่นยังสี่มาเพิ่นว่า คือความคิดบ่คือกันครับบางเทื่อเฮาอย่าไปดูถูกความคิดคนนะครับ อย่างผมนี่ บ่บอกไผนะครับ เฮ็ดให้เพิ่นเห็นนะครับจังผู้เฒ่านี่เพิ่น ก็บ่ยินดีนำเด้ครับเพิ่นว่าโอ้ยซื้อแพงโพดงัวมีแต่จีมีแต่ว่านะครับ งัวหน่อย6 เดือน 7 เดือนจังซี่ผมไปซื้อมา 60,000 70,000 จังซี่ เอามาไว้บ่ทันพอข้าวครับมีแต่คนมาญาดเอานะครับหมายว่าบ่ได้เลี้ยงนะงัวเห็นบ่คลิปเก่าๆไหลเบิ่งเด้ออยู่ในไฟนะครับที่ผมล้อม เพราะว่าผมล้อมลวดน้ำปล่อยไฟไปนะครับเห็นบ่ หลายๆนะโดนๆผมท้ายทีนึงแต่ว่าบ่มีงัวตัวเก่าเทื่อครับสิมีงัวตัวเก่าอยู่2ตัวละเป็นงัวเจ้าของ งัวมันบ่มีงัวตัวเก่าเทื่อครับออกมาเขามามีแต่ปล่อยออกเบิดถ้าผู้ใดติดตามผมใน Facebook นะครับ Facebook นะครับ สิฮู้จักนะครับว่าผมซื้อขายงัวกันจังไดนะครับ เฮาผู้ใด อยากรู้ว่าผมเป็นพ่อค้าแนวใดจังใดคือจังใดก็บอกตรงๆเลยครับว่าผมเป็นพ่อค้าล่ะเต็มตัวล่ะครับผมขายงัวมานี่บอกตรงๆเลยว่าแต่หลังโควิดมานี่ผมขายงัวนะครับแต่จีผมก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้อง แต่ว่าด้วยภาระด้วยอันนี้ก็ เฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนผันไปหลายแนวพี่น้องครับแล้วก็ คือเฮามีต้นทุนหนึ่งต้นทุนบ่ได้หมายถึงว่าเงินว่าคำเงินคำกำเจียวได้พี่น้องหมายถึงว่าเฮามีความรู้เกี่ยวกับงัวนะครับเฮาเคยเลี้ยงเฮารู้จักว่าลักษณะงัวงามลักษณะงัวดีลักษณะงัวที่มันได้ส่งพันธุกรรมส่งลูก ส่งหยังไปให้มันดีมันงามนะครับมันเป็นลักษณะใดก็คือผมเก็บฝากเก็บมาผู้ใดมีผมไปหาเก็บซื้อมาหมดแต่กี้ครับอยู่เลาะหมู่นี้ ซื้อเบิดเลยครับแพงผมก็ซื้อนะครับ แล้ว ก็มาพัฒนาผู้เพิ่นเห็นผู้เพิ่นมาเห็นผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายาม FC ผมมาเยี่ยมมายาม มาเห็นมาขอแบ่งไปผมแบ่งไปให้นะครับผมแบ่งให้อีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าผมอันนี้เด้ผมแบ่งไปให้แล้วผมก็บอกเลยว่าผมขอซื้อลูกมันขึ้นถ้ามันออกเป็นตัวแม่ปุ๊บผมให้เดือนละหมื่นนะครับผมบอกเลยนะครับ ซื้องัวไปจังตัวเนี้ยครับผมบอกเลยเนี่ยขันทุกโมผมขายไปเนี่ย ตัวเนี้ยผมจะบอกเลยว่าผมจะซื้อลูกมันตัวแม่เนี่ยผมจะซื้อเดือนละหมื่นเลยเนี่ย ครับ5 เดือนผมซื้อ50,000เนี่ยลูกมันนะ ครับเนี่ยงัวจังเสียหมู่เนี่ยผมรับประกันหมดนะครับผมรับประกันซื้อลูกขึ้นหมดนะครับตัวแม่เนี่ยผมให้เดือนละหมื่นเลย แต่ว่าอย่าให้เกิน6 เดือน 7 เดือนอย่าให้เกิน ถ้าเกินนั้นผมบ่ซื้อเพราะว่ากำลังทุนผมบ่หลาย <laughs> ผมซื้อเท่านั้นนะครับ อันฮอด7 เดือนเราเฝ้ามาบอกมาเอาเด้องัวเจ้า ข่อยสิขายให้เจ้า70,000ล่ะว่าแต่มันดีมันพร้อมมันเลี้ยงสมบูรณ์แล้วก็มันบ่มีตำหนินะครับผมเอา นะครับซื้อกันคืนจังซั่นเลยนะครับงัวเอาออกจากนี้ไปบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังผมบอกเลยนะครับ ว่ามันโฆษณาชวนเชื่อกันแล้วกันนะครับ ผู้ใดที่เพิ่นเคยเอาไปนั่นผมบอกเลยนะครับเอาไปจากของผมนี่ครับ ผมบอกเลยนะครับ นี่ยืนยันมานะครับของโคราชนะครับ3 ตัวผมซื้อมา2 ตัวนะครับ ที่ขายไป ขายแม่ทองไปนะครับแล้วผมขอซื้อเพิ่นขึ้นมานะครับงัว6 เดือนผมซื้อ65,000นะครับ7 เดือนผมซื้อ70,000นะครับ ผมบอกเลย <laughs> ซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาแล้วขายไปแล้วครับแบ่งเพิ่นไปพูน ทางไกลนะครับเพิ่นมาเบิ่งอยู่ในขอกเพิ่นเห็นเพิ่นมักเพิ่นก็เอาไปเอาไปเอาไปมาบ่ได้ลูกงัวเจ้าของขึ้นซ้ำบ่ได้ล่ะครับพี่น้องครับซ้ำบ่ได้ล่ะก็มามีผู้อื่นมักก็แบ่งปันกันไปนะครับ มีกำไรพอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวก็ว่ากันไปนะครับ เอา เว้าหลายยายห้างพี่น้องครับเบิ่งตำหนิเบิ่งหยังงัวแล้วก็ให้คำปรึกษาผู้ใดนะครับอยากรู้ลึกก็นี่นะครับหมายถึงว่า อยากเปลี่ยนพิเศษนะครับก็คือ ไลน์ผมสิลงไว้ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้หรือว่าคลิปทุกคลิปนะครับสิมีID ไลน์แล้วก็ Facebook นะครับเข้ามาติดตามเข้ามา inbox เข้ามาคุยกันครับ เฮาเว้ากันสิมันบ่ค่อยนี่หรอกมันเว้าผู้เดียวเนาะบ่มีผู้ สื่อสารกับหน้ากับหลัง มันต้อง ถามตรงๆตอบกันสดๆเลยมันยังได้การครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผมสิเอางัวเขาคอกได้บ้านพี่น้องครับ พอไว้ซะก่อนพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวสิไปเปิดราคาอยู่คอกใดก็จังติดตามกันในภายในคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ